ถึงแม้ว่าภูเก็ตจะยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในการเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยนะคะแต่ว่าปัญหาในเรื่องของการให้บริการการท่องเที่ยวก็มีอยู่เยอะเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องของการให้บริการรถรับส่งเรื่องนี้ก็ทำให้ทางขนส่งภูเก็ตก็นัดตัวแทนผู้ประกอบการรถรับจ้างสาธารณะมาหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้บริการเพราะมีปัญหาเยอะทีเดียวนะคะแล้วมันไปกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวค่ะ นายศรัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานประชุมติดตามการปฏิบัติการปราบปรามรถรับจ้างผิดกฎหมายและแนวทางแก้ปัญหาจดทะเบียนรถรับจ้างสาธารณะก็เชิญตัวแทนรถรับจ้างทุกกลุ่มเข้ามาเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะความขัดแย้งจนเกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้วส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว ล่าสุดนายอัจฉาบัวจันทร์ขนส่งจังหวัดภูเก็ตบอกว่าตอนนี้ให้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตสำรวจข้อมูลความต้องการใช้รถรับจ้างในจังหวัดภูเก็ตเพื่อนำข้อมูลตามหลักวิชาการมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะแนวคิดการจำกัดจำนวนรถรับจ้างซึ่งตอนนี้ทางขนส่งชะลอการจดทะเบียนรถขนส่งสาธารณะออกไปก่อนคาดว่าจะได้ข้อมูลภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะตอนนี้ข้อมูลก็คือรถรับจ้างสาธารณะในภูเก็ตมีมากกว่า 15,000 คันค่ะ
รถยนต์สาธารณะ มีจำนวนมากน้อยแค่ไหน อันนี้ซึ่งเราดูจากข้อมูลเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย ก็ ต้องใช้ข้อมูลเชิงวิชาการ มาศึกษาเรื่องนี้ให้เหมาะสมนะครับ เพื่อ จะได้เป็นข้อยุติว่าเราควรจะมีการจำกัดจำนวนหรือ ไม่จำกัดจำนวน หรือว่าควรจะจำกัดอยู่ที่จำนวนเท่าไหร่ครับ
สำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตยังรายงานผลการจับกุมรถรับจ้างผิดกฎหมายหรือว่ารถป้ายดำนะคะจากการตั้งด่านร่วมกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนพฤษภาคมมี 30 ครั้ง รับเรื่องร้องเรียนที่มีข้อยุติว่าผู้กระทำผิดมารายงานตัวและรับสารภาพรวมถึงสั่งพักใบอนุญาตไปแล้ว 141 ราย ขณะที่ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตรายงานผลการจับกุมรถรับจ้างผิดกฎหมายเฉพาะวันที่ 1 ถึง 25 มิถุนายนที่ผ่านมาจับกุมการใช้รถผิดประเภทไป 282 รายไม่มีใบขับขี่รถอีก 301 รายค่ะ